อ่า สวัสดีนะ เราเป็น สวัสดีนะ เราชื่อ อ่า สวัสดีนะ เราชื่อมันบดบอทเลน เป็น Vtuber คนใหม่ยังไม่เปิดตัว ขอบคุณทุกท่านที่มางานเปิดตัวเราวันนี้นะ เอ่อ ล้อเล่นนะครับ ล้อเล่นนะครับ ผมมันบดคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเมื่อกี้นี้มาสาธิตวิธีทำเงาดำนะครับ เงาดำ สำหรับ Vtuber ที่ยังไม่ได้เปิดตัวแล้วก็ยังไม่อยากจะเปิดเผย เอ่อ โมเดลตัวเองมากมายนักนะครับ เราสามารถใช้ VTube Studio เนี่ยทำเงาดำได้นะครับ วิธีทำเดี๋ยวเราจะสอนให้ดูอย่างรวดเร็วเลยครับสำหรับวิธีทำนะครับ ก็ก่อนอื่นเลย ดับเบิลคลิกเปิดเมนูขึ้นมาก่อนครับ นี่กดที่ฟันเฟืองแบบนี้นะครับ ไปที่หัวข้อที่สองครับ ที่เป็นรูปกล้องแบบนี้ ต่อจากนั้นครับเลื่อนลงมาสักนิดหน่อย ก็จะเจอคำว่า Display Lighting นะครับ อยู่ตรงนี้ ให้เราไปเลือกเลือกสีเลยครับ อยากจะให้โมเดลเราเป็นสีไหนตอนที่เป็นเงานะครับยกตัวอย่างอันนี้เป็นสีเขียวอ่ะ อ่า เวลาเป็นเงาก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้ ถ้าเราอยากให้เป็นสีดำเราก็เลือกเงาดำครับ อย่าลืมนะครับว่าต้องเลือกเงาดำแบบที่ดำอยู่ที่ขอบเลยนะครับ ก็จะได้สีดำปิดปีแบบนี้ ถ้าเราเลือกสีดำแบบไม่ถึงขอบเนี่ย บางทีมันเป็นแค่สีเทาครับ เนี่ยคนคนดูก็จะยังเห็นอยู่ว่าโมเดลเรามีรายละเอียดอะไรบ้าง เราก็เลือกลงไปให้ดำที่สุดเลยนะครับ แล้วก็จะได้แบบนี้แล้วครับ เรียบร้อยเป็นเงาดำ แล้วก็สามารถขยับคุยกับคนดูได้ด้วย เรียกว่าสำหรับคนที่ยังไม่เปิดตัวนะครับ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันได้ หรือว่าใครที่เปิดตัวแล้วอยากจะเล่นอยากจะเปลี่ยนสีโมเดลตัวเองให้ ให้เป็นแบบเนี้ย กลายเป็นกิ้งก่าไปแล้วเนี่ย ก็ลองดูนะครับ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังจ้า สวัสดีจ้า